รู้หรือไม่ ก่อนจะมียุงดูดเลือด โลกเคยมีเห็บดึกดำบรรพ์ที่ดื่มเลือดไดโนเสาร์มาก่อน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบเห็บจากยุคครีเทเชียส ติดอยู่ในอำพันอายุเกือบ100 ล้านปี พร้อมซากเลือดของสิ่งมีชีวิตที่มันเคยกัด ภาพนี้คือแรงบันดาลใจสำคัญของ Jurassic Park แนวคิดการคืนชีพไดโนเสาร์จาก DNA ในเลือดที่เห็บและยุงเคยดูดไว้ แต่นี่ไม่ใช่แค่จินตนาการในหนัง มันคือหลักฐานจริงของวิวัฒนาการปรสิตที่คอยดูดเลือดสัตว์ดึกดำบรรพ์มาตั้งแต่ก่อนยุคของยุง แล้วคุณล่ะ เคยสงสัยไหมว่า เลือดในอำพันเหล่านี้จะพาเราไขความลับใดอีกในอนาคต อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อร่วมเดินทางไขรหัสปริศนาสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์เพราะโลกนี้ยังมีความจริงที่รอให้เราเปิดเผย